เป็นที่ตั้งก่อนต้องให้ความเคารพพี่น้องประชาชน การที่จะประกาศไปจับมือพรรคนู้นพรรคนี้มาเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ เราจะไปขออำนาจพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ ไม่เคารพประชาชนอันนี้เราถือเป็นหลักการ ส่วนหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ย มันก็มีเงื่อนไขว่าถ้าพี่น้องประชาชนเขามอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับอย่างเช่นเราไว้ใช้ว่าแลนด์สไลด์เนี่ยก็คือมากกว่า250ขึ้นไปเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนเป็นรัฐบาลของประชาชน นะครับ แต่250เนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้มันก็ต้องหาพรรคการเมืองมามี ส่วนร่วมเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็เลยให้หลักการเอาไว้ซึ่งหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่พรรคเพื่อไทยพูดมาตลอดนะครับไม่ได้เพิ่งพูดนะครับ หลักการแรกเนี่ยเราบอกว่าจะต้องเป็นพรรคการเมืองที่อยู่ ในแนวทางเดียวกันมีอุดมการณ์เดียวกันเป็นฝ่ายประชาธิปไตยสนับสนุนประชาธิปไตยนะครับไม่สนับสนุนเผด็จการนี่เรายืนยันนะครับเป็นเรื่องแรกก่อน เรื่องที่สองเนี่ยเขาบอกว่า กรณีเป็นพรรคการเมืองที่มี ลักษณะที่ไปสนับสนุนเผด็จการนะครับ ไปชูพลเอกประยุทธ์เนี่ยเราบอกเราไม่ร่วม ซึ่งเงื่อนไขนี้เนี่ยมันก็หมายถึง จะพิจารณาไปถึงอดีตถึงปัจจุบันถึงอนาคตด้วยไหมก็ต้องมาดูใช่ไหมครับ ถ้ามีพฤติกรรมในอดีตที่พี่น้องประชาชนรับไม่ได้เลยเนี่ย เราบอกแล้วเพื่อไทยเราขึ้นกับพี่น้องประชาชนเราก็ฟังเสียงประชาชน พฤติกรรมในอดีตถ้าไปสนับสนุนเผด็จการจนกระทั่งประชาชนรับไม่ได้เลยเนี่ยออกเสียงคัดค้านต่อต้านมามันก็เป็นข้อพิจารณาใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่2เงื่อนไขที่3ก็บอกแล้วว่าการที่จะทำงานเป็นรัฐบาลของประชาชนได้เนี่ย ต้องทำเพื่อประชาชนจริงๆก็คือว่ามีนโยบายที่ประชาชนเขายอมรับ เมื่อเอานโยบายมาเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วก็ต้อง สะท้อนเป็นความต้องการ ส่วนใหญ่ของประชาชนก็พูดคุยกันในประเด็นนั้นก็เป็น3เงื่อนไข
แล้วมีความเป็นไปได้ไหมถ้าพลังประชารัฐมีเฉพาะพลเอกประวิตร
เป็นไปได้ไหมเนี่ยตอนนี้ยังตอบเร็วเกินไปนะครับตอบเร็วไม่ใช่บอกปฏิเสธหรือตอบรับนะครับมันตอบเร็วเกินไปว่าพลังประชารัฐจะมีเฉพาะพลเอกประวิตรหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้น เราอยากให้ดูข้อเท็จจริง ข้อตัดสินของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งจะเป็น สารตั้งต้นแห่งข้อเท็จจริง ว่าพี่น้องประชาชนมอบหมายให้ใครใช่ไหมครับพรรคการเมืองใดดังนั้นจะมีความชัดเจน เพราะการที่เขาประกาศลงเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องมีหัวหน้าพรรคมีแคนดิเดตนายกของเขาชัดเจนแล้วก็ประชาชนไว้ใจเข้ามา ไม่ได้หมายถึงพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับนี่เป็นเงื่อนไขอย่างนั้น
พี่หมอคะเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติของพรรคการเมืองฝ่ายค้านคาดว่าน่าจะได้อภิปรายก่อนที่จะมีการยุบสภาไหมคะเพราะว่ามีกระแสว่าจะยุบสภาก่อนปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเราเอาประเด็นนี้มาพิจารณานะครับเราต้องการอภิปราย ก่อนที่จะมีการยุบสภา ทีนี้เราก็เฝ้า ดูสถานการณ์ว่ามันจะมีการยุบสภาช่วงไหน ซึ่งส่วนใหญ่คาดการณ์มันก็มีหลายความเห็นนะครับบางคนก็บอกว่า อาจจะอยู่ครบเทอมบางคนอาจบอกว่าอาจจะยุบช่วง ต้นปีหรือปลายปีนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกก่อน 8 กุมภา ต่างๆพวกนี้มันเป็นการคาดเดาเพื่อไม่ประมาทเนี่ยนะครับ เราต้องการอภิปราย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความเห็นส่วนใหญ่ นะครับ ส่วนรายละเอียดต้องไปคุยกันอีกทีหนึงก็ส่วนใหญ่เนี่ยกะว่าจะยื่น ก่อนเอเปกยื่นไว้ หมายว่ายื่นยติไว้นะครับ ยติที่เรายื่นไว้ก่อนเอเปกก็คือก่อนวันที่ 18 19 อาจจะเป็นสัปดาห์ 15 16 นั้นนะครับ ยื่นไว้เนี่ย สภาเข้าสู่กระบวนการพิจารณากว่าจะอภิปรายได้ก็ประมาณ 1 เดือน มันก็จะเป็นเวลาที่ยัง เป็นหลักประกันได้ว่าน่าจะยังไม่ยุบสภา
มีการสำรวจคะแนน